ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่ละไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บShow อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปดูกันแล้วไปไปลาบินไปดูสิ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราไปเจออีกหนึ่งคนค่ะ
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าวิ่งงานเก่งมากวันวันหนึ่งนี่วิ่งหลายงานมากนี่ก็วิ่งวิ่งอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> กำลังวิ่งอยู่ แต่ก็ยังมีเวลาดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าเจอกี่ทีก็สวย แล้วก็มีออร่าตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้มีเซอร์ไพรส์มาฝากคุณผู้ชมในรายการคุยแซ่บShow ด้วย จะเป็นอะไรไปพบกันเลยดีกว่า พี่ปุ้ย พิมลวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
บุคคลที่อายุเยอะแต่หน้าเด็ก
ดูผิวดิ
ลงเรื่อยๆ
ผิวดีมาก
คือจะมาบอกจะมาเตือนน้องทั้งสองคนแล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นจะบอกว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องค่ะ
ค่ะ
เพราะวันนี้คุณผู้ชมดูเห็นไหมคะนี่อะไร วงล้อเป็นลูกบอล
ค่ะ
วันนี้ถือว่าจะมามอบโชคให้กับคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวจะ
วงล้อเสี่ยงโชค
เดี๋ยวจะให้พี่เบนซ์ช่วยมอบโชค
อ๋อ
ค่ะ
ด้วย อันนี้คือให้ฟรีๆเลยที่อยู่ในวงล้อ
ครับ
หมายถึงว่าอันนี้นี่คือไม่เสียเงิน
อืม
ไม่เสียเงินอันนี้คือให้ฟรีๆเลย
อ่ะงั้นติดตามดู
เพราะฉะนั้นวันไหนพลาดพลาดได้แต่วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดขอให้
อ่
ค่ะ
รออย่าเปลี่ยนช่องเด็ดขาดค่ะ
า ค่ะ
เอากันง่ายๆ เราสองคนสามคนเนี่ยเห็นกันมานานมาก
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่หนูสองคนยังเด็กเล็
ใช
กๆนั่นนะเออนะคะสามสิบกว่าปีแล้วค่ะคุณผู้ชมปีนี้พี่ปุ้ยห้าสิบสองแล้วค่ะ
่ ค่ะอ๋อ
อยากจะบอกว่าคุณผู้ชมก็อย่าเผลอ แล้วก็น้องทั้งสองก็อย่าเผลอนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าขึ้นเลขสี่กลางๆแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเยอะมากจริงๆผู้หญิงเรา
อืม ใช่ใช่
ฮอร์โมนมันเปลี่ยน
ค่ะ
อ่า
เวลาเรามองแขนตัวเองเนี่ยตกใจอุ้ยนี่มันแขนคนแก่หรือเปล่าผิวมันแห้งมาก
อืม
อ่า
อืม
แต่ว่าเวลาผิวแห้งที่ตัวเนี่ยเราใส่เสื้อผ้าปกปิดได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แห้งที่หน้าคุณผู้ชมดูมันแห้งแล้วเวลาเราเอามือจับหน้าเนี่ยมันจะสากไปหมดเลยค่ะมันไม่เป็นสาวๆเหมือนสมัยก่อนแล้วมันไม่มีน้ำมีนวลแล้วโหนกแก้มเห็นไหมคะมันจะเป็นปื้นๆจุดๆ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
สีผิวไม่สม่ำเสมอกันอันนี้ขึ้นหน้าใครคนนั้นแก่หมดข้างจมูกร่องแก้มลงมาเป็นร่องน้ำหมากเห็นไหมคะคุณผู้ชมขานั่งอยู่หน้าจอสินค้าในท้องตลาดมันเยอะจริงๆคนนู้นเขาก็ว่าของเขาดีคนนี้เขาก็ว่าเขาใช้อยู่เลือกจากอะไร
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนตัวพี่ปุ้ยนะคะเลือกจากคนกลุ่มนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้เห็นที่เขาใช้จริง
อืม
ไม่ได้มาพูดแค่โฆษณานะคะเขาก็แนะนำให้รู้จักกับเซรั่มกระปุกแดงตัวเนี้ยนะคะเห็นมาหลายที่ละมันเป็นเซรั่มก็จริงแต่ว่ามันเข้มข้นมากแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้มข้นแบบนี้ไม่เหนียวเพราะว่าพี่ปุ้ยเนี่ยใช้แล้วการันตีจริงๆตอนแรกเนี่ยเอามาใช้ก็กลัวแพ้มันเป็นเซ
ค่ะ
ค่ะ
รั่มเซรั่มทีวี
ค่ะ
เอามาลองที่ขอบหน้าก่อน
อืม
ก็กะว่าถ้ามันไม่แพ้ก็จะใช้ต่อไปโอ้โชคดีมากๆมันไม่แพ้
อืม
ไม่แพ้ในวัยห้าสิบสองก็เอาแล้วไหม
อืม
แล้วคุณผู้ชมค่ะไอเซรั่มที่มันชุ่มชื้นเนี่ยพอมันมาเจอกับหน้าเราที่แห้งๆเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นคุณผู้ชมดูสิโหนกแก้มที่มันแบบว่าเคยเป็นปื้นๆนะมันก็แลดูเบาบางลง
อ้อ
ค่ะ
ใช้ไปสักระยะหนึ่งริ้วรอยรอบดวงตาที่มันเป็นจีบๆคือมันยับทั้งหน้ามันก็แลดูดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเทียบกับรูปเมื่อสักครู่นี้นะ กับเขาเรียกว่าหน้าในวัย ห้าสิบสองอ่ะกลับมาได้แค่นี้เอาแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแค่นี้เอาแล้ว
อุ๊ย ดี ดี พี่
จริง
คืออยากจะบอกว่าขนาดแม่บ้านอ่ะแถวบ้านนะ
ปุ้ย
ค่ะ
เขาบอกคุณปุ้ยนี่ห้าสิบสองแล้วเหรอ
โอ้
ห้าสิบสอง บ้านหนูเนี่ยแก่ฟันร่วงหมดปากแล้วนะ
อ่า
ใช่จริง
เออมันคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ไทรลาจีน่าเนี่ยเขาเอาอยู่จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยลองวันนี้อยากจะให้เปิดใจ
ค่ะ อืม
ลองสักครั้งเถอะจะได้รู้ว่าไอ้ที่เขาคนนั้นคนนั้นเขาพูดกับมันดีจริงไหม
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้โปรจะบอกเลยว่า สิบสี่ ปีจะมีแค่สักครั้งเดียวแล้ววันนี้เป็นครั้งแรกที่มาคุยแซบเอามาแจกให้แบบฟรีๆไปเลยนะในในกล่องลูกบอลนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเลยคุณผู้ชมโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าจะให้คุณผู้ชมคอนโดไทรลาจีน่านี่ก่อนเอาไปเลยคอนโดไทรลาจีน่านี่ก่อนเลยก็คือมีนี่ค่ะสองกระปุกใหญ่สองกระปุกพกพาและยังไม่พอคุณผู้ชมจะได้นี่ค่ะถุงเสือถุงเสือเรียกทรัพย์ไปอีกหนึ่งเอาห้าชิ้นเนี่ยเน้นๆไปก่อนเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่มันธรรมดาไปค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดไปที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่ารอไว้เลยนะคะวันนี้พี่ปุ้ยจะหมุนวงล้อให้แล้วจะขอให้น้องเบนเนี่ยช่วยหยิบเอาลูกบอลออกมาหนึ่งลูก
ค่ะ
ถ้าในลูกบอลเนี่ยได้อะไรคุณผู้ชมเอาไปเลย
ให้ฟรีเลย
เอาไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอหมุนเลยนะคะขออนุญาต
เฮ้ย
อ้าวเบนเบนต้องเบนต้องจับดีๆนะ
หมุนเลยนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งนะคะ อ่า นี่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 ขอให้น้องเบนได้หยิบมาหนึ่งลูกหนึ่ง
เบนต้องจับดีๆนะ เพราะว่า
คนลุ้น
ลูก
ตรงนั้นมันมีผ้าพันคอ มีครีม
อ่า
มีมาสก์ป่ะคะ
ใช่ มีมาสนะคะมีขวดร้อนเย็น
อันนี้นะ
มีโลชั่นนะคะ
อ้าว
เอาแล้ว
ถ้าคุณผู้
ของ
นะ
ชมได้อะไรไปเนี่ยก็จะรับไปเลยฟรีๆกดกดกดตึ้งกดลงไปเออตึ้งแล้วก็เปิดดูนะคะว่าเราได้อะไรนะคะวันนี้
เอาแล้วนะ ตึง วบ ครับ
อ่ะ ได้พกพาคุณผู้ชมคะรีบกดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
โว้ยอันนี้ดี
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าเลยค่ะโปรที่ตลอด สิบเอ็ด ปีหรือ สิบสี่ ปีเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนนะคะวันนี้ให้แค่วันเดียวเท่านั้นให้ที่คุยแซบโชว์เป็นที่แรกคุณผู้ชมจะได้นี่นะคะสองกระปุกใหญ่สามกระปุกพกพาและยังไม่พอนะคะยังได้นี่แหละค่ะเป็นถุงเสือนะคะรับทรัพย์อีกหนึ่งนะแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมซื้อหนึ่งแถมห้าเป็นหกชิ้นทั้งหมดนี้เกือบหมื่นจ่ายเพียงแค่
อืม เย้ อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วคุณผู้ชมก็ใช้ไปยาวๆเลยเกือบสี่เดือนหารมาให้แล้วตกวันละแค่สามสิบกว่าบาทเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายคนถามพี่ใช้จริงไหม
ค่ะ
อืม
หรือว่าพี่รับจ้างเขามาพูดเนี่ยเห็น
ค่ะ
อ่ะ
พูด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 หลายครั้งจังเลยอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมคะปีนี้ใช้จริงใช้มาเป็นปีที่ห้าแล้วแล้วถ้าพี่ปุ้ยพูดไปเนี่ยไทรลาจีน่ามันไม่ดีจริง
อืม
เขาก็ขาย
อืม
คุณผู้ชมก็เอาไปครั้งเดียวป่ะ
ไม่ได้
ใช
แล้วก็ไม่ใช้ต่อ่ไหมแต่เนี่ย
อืม
อืม
ปีนี้เขาอยู่มาสิบสี่ปีแล้วนะคะ
จ้ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเปิดใจเถอะค่ะเอาไปลองใช้ดูคุณผู้ชมจะได้ทั้งหมดนี้หกชิ้น
ค่ะ
สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ยคุ้มมาก
ไอ้ตะกี้ตะกี้เห็นคุณแม่บอกว่าให้สองร้อยสายเหรอ
ให้สองร้อยสาย
เดี๋ยวนะยังไงนะขอนิดนึงหมดหรือเปล่าคะ
ให้หาให้สองร้อยสายค่ะ
ขอเพิ่มแล้ว ขอเพิ่มแล้วค่ะพี่
หมดแล้วแม่ต้อง
คือ
ปุ้ย
เพิ่มอ่ะ
จริงๆไทราจีน่าบอกเลยบอกว่าอันเนี้ยขาดทุน เพราะเนี่ยกระปุกเล็กๆเนี่ยนะก็เกือบพันแล้วนะคะ
เพราะว่าจริงๆปกติกระปุกเล็กอะให้ไม่ไม่เกินสองกระปุกอะ
ใช่ มันใช้ได้สอง
ใช่
สองอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเซรั่มล้วนๆห้าชิ้นเนี่ยยังไม่พอ คุณผู้ชมยังได้ถุงเสือด้วยนะ ยังไงก็หมดวันนี้ให้สำหรับคุยแซบโชว์ไป สามร้อย สายเลยละกัน เพราะว่าเป็นรายการที่ขายดีที่สุด
โอ้ย ใช่ขายดี
ในการขายไทราจีน่าทั้งหมดนะคะอีกสามร้อยสาย
เดี๋ยวนะให้สามร้อยสายคือเพิ่มอีกร้อยเหรอเพิ่มอีกร้อยไม่พอนะ
ให้อีก สามร้อย สายไง
อ่ะให้อีก
เย
ให้อีกสาม
้
สามร้อยนะคะ
ร้อยสายแต่ต้องรีบกดที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
รีบเลย
ไลน์ แอท ไทราจีน่านะคะ สองกระปุกใหญ่
ค่ะ
สาม กระปุกพกพานะ ถุงเสือเรียกทรัพย์นะคะ หก ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วใช้ไปยาวๆเลยค่ะ ใครใช้มั่งเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีอาหมูพี่ปานพี่คิมพี่นีโน่เชฟป้อม พี่เอชยา แล้วก็พี่แซมยุรนันท์ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
อืม
เงินยังไม่ต้องพูดถึงมีเมื่อไหร่ค่อยมาจ่ายเมื่อนั้นนะคะวันนี้ขอให้กดโทรจองไว้ก่อนที่
โอ้ดีจัง ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด กดให้ทันนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท ไทราจีน่าคุณผู้ชมจะได้แบบนี้นะ สอง กระปุกใหญ่นะ สาม กระปุกพกพานะ ถุงเสือเรียกทรัพย์นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททั้งหมดนี้ส่งฟรี
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรูดบัตรได้ หรือว่าโทรไปจองไว้ก่อนก็ได้ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือค่อยจ่ายค่ะ
เดี๋ยวโปรดิวเซอร์สั่งแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะโปรดิวเซอร์
เพราะว่า แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่ได้ข่าวว่าแค่จองก่อนเนาะเงินเดือนไม่ออกเดี๋ยวจ่ายสิ้นเดือนป่ะ อ่ะคุณผู้
จองก่อนได้
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะเหลืออีกห้าสิบสายต้องรีบโทรนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ชมคะ อ่ะข้อดีคือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรแต่โปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะ
ค่ะ ไม่เคยมีไม่เคยมี
กดจองสิหมดฮะ
ห้าร้อยสายเหรอคะห้าร้อยสาย
หมด หมดเหรอ หมดแล้ว
แล้วจะให้ไหมคะจะให้ไหมคะ
ห้าร้อยสายเกลี้ยงค่ะแม่
ห้าร้อยสายเกลี้ยงงั้นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะคะห้าร้อย
ตายแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้แม่รายการยังไม่จบ
สายกัน ฮะ ฮะ
รายการยังไม่ปิดยังไงก็ต้องขอเพิ่มเพราะไม่งั้นคนด่ารายการ
โอ้ยพี่ปุ้ย
เอาอย่างนี้ค่ะไทราจีน่าบอกว่าจะขอไม่ขาดทุน
จะ เอาจนกว่าจบรายการ
ค่ะ
เอาเป็นว่าหมดแค่ไหนแค่นั้นละกันมันอาจจะเหลืออีกสักประมาณสามร้อยสายหรือห้าร้อยสายรีบโทรเข้ามาที่
อ่า
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท ไทราจีน่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมดหกชิ้นนะคะเป็นคอนโดไทราจีน่านี่หนึ่งชิ้นก็คือสองกระปุกใหญ่สามกระปุกพกพาเป็นเซรั่มล้วนๆห้ากระปุกนะคะยังไม่พอให้ถุงเสือเรียกเรียกทรัพย์อีกนะคะหกชิ้น
ค่ะ อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ต้องรีบโทรนะเพราะว่ามันเหลืออีกไม่กี่สายนะ
ค่ะ
ให้อีกสองร้อยสายเหรอเมื่อกี้บอกให้ห้าร้อยสายนะอ๋อสองร้อยสายหมดแล้วหมดเลยให้อีกสองร้อยสายสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม
รีบโทรเร็วๆเลยน
อ่า
รวมทั้งหมดรวมทั้งหมดเป็นกี่สายก็ไม่รู้แต่อีกสองร้อยสายเท่านั้นก็จะได้สองกระปุกใหญ่สามกระปุกพกพาถุงเสือเรียกทรัพย์นะรีบโทรที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลขสี่ตัวค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเชื่อพี่ปุ้ยหาโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคุณผู้ชมต้องจองต้องจองเท่านั้นที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดซื้อหนึ่งแถมให้อีกห้าไม่มีอีกแล้วค่ะให้เฉพาะคุยแซบโชว์รายการเดียว
ะ
อ่าขอบคุณแม่ปุ้ยนะคะขอบคุณค่ะ
เท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมค่ะห้าร้อยสายนี้เกลี้ยงแล้วนะคะนี่ขอพิเศษเฉพาะรายการเหลือสองร้อยสายสุดท้ายซึ่งหนิงคิดว่าไม่น่าจะ สองร้อยแล้วล่ะน่าจะทยอยลดไปเรื่อยๆรีบๆโทรไปจองกันก่อนนะคะ
แป๊บเดียวเลยล่ะ ใช่ ครับ ช่วงหน้ายังมาเมาส์กันต่อเนาะ
ค่ะ จ้ะตั๊กแตนยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ยังคิดว่าจะได้ฟังเพลงจากเขาอีกแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวกลับมาแซบกันช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
และพอแต่เปิดผ้าม่านกังผ้าม่านกังสาวหมอลำสิบห้ามวนเบิ่งรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วคันมักคันมวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งนะเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมจ้างงานตั๊กแตนนะคะร้องได้ทุกเพลงแล้วรู้ป่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า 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 ห้าขายของ <laughs> สาวหมอลำสิบห้ามวน